ทุกคนงงไหมจ๊ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ทุกคน งงไหม นี่ <laughs> งงมากเลย ไหนบอกไปอังกฤษ ตอนนี้อยู่ซิดนีย์ทุกคน ก็คือว่านั่งเครื่องบินมาต่อที่ซิดนีย์ก่อนเนาะ เราก็ลืมไป ว่ามาต่อ แต่ก็ คิดว่าจากซิดนีย์เนี่ยต่อเครื่อง รอเครื่องอาจจะประมาณ 3 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้เนาะ เหมือนที่เคยเดินทาง แต่ปรากฏว่ารอบเนี้ยรอเครื่องนานอะ คือรอเครื่อง 6 ชั่วโมง Daddy ก็เลย จองห้องที่อยู่ใน airport เนาะ เนี่ย ห้องที่อยู่ในสนามบินของซิดนีย์นะคะ Terminal 1 นะ แล้วก็พักประมาณ 6 ชั่วโมงใช่ไหมคะ แล้วตื่นเช้าเราก็ต่อเครื่องไปอังกฤษเนาะ โอเค เดี๋ยวค่อยมา ดูพรุ่งนี้ตื่นเช้าแล้วเดี๋ยวก็ไปขึ้นเครื่องกันอีกรอบนึงเนาะทุกคนนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ
So big.
ไปค่ะทุกคน ตี 4พากันตื่นตี 4ทุกคน เมื่อกี้ก็เลยเงียบต้องเงียบนะคะ เพราะคนอื่นเขายังไม่ตื่น มีแค่พวกเรา พักหนึ่งคืน ดู บริการตัวเองนะคะ ถ้าใครกระเป๋าเยอะเขามีรถนะ แต่แบบต้องบริการ แล้วก็เช็คเอาท์ก็ แล้วเนี่ยเช็คเอาท์ก็คือวางกุญแจเสร็จแล้วก็เชิญ <laughs> ไม่มีแม้แต่คนบอกว่า good night good flight อะไรไม่มีนะคะ ตี 4เนาะ ก็คือวางกุญแจแล้วก็ไปเลย ไป เราก็ เนี่ยค่ะ เนี่ย ข้ามฝั่งไป แอร์ ก็เป็นสนามบินแล้วเนาะ นะคะ มันก็ยังอยู่เขตในสนามบินนั่นแหละ คือเขาทำไว้สำหรับคนที่จะมาเปลี่ยนเครื่อง ไปค่ะ นะคะ แถวยาวมาก แถวยาวสุดๆเลย นู่นกลับไปกลับมา แต่ดีว่าเราได้เข้าตรงนี้นะคะ
If not, they're not coming, so.
ใช่ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ผ่านตมมาเรียบร้อยแล้วเนาะ คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายละ คือรอขึ้นเครื่องเนี่ย เดินผ่านแหล่งช้อปปิ้ง แหล่งช้อปปิ้งที่ ยังไม่เปิดนะคะ <laughs> เขาเปิด6 โมงเนาะ นี่เรายังแบบ ประมาณตี 5หรือเปล่าตี 4:30ตี 5อะไรอย่างเงี้ย ก็ทุกที่ก็ยังไม่เปิด รู้สึกว่า เป็นการโอ้โน่นร้าน Hermes เบลอเลย รู้สึกว่า แต่ดีจองตั๋วจะยังไงอะ maybe lounge open นะ คือเช้าเกินไป แม้แต่เล้าก็ยังไม่เปิด เล้าก็คือห้องอาหารของ Business Class อะค่ะ ยังไม่เปิด ยังไม่มีบริการ คือเราก็ต้องเดิน ไปเรื่อยๆ เนาะ อุตส่าห์ว่าจะทำรีวิวให้เพื่อนๆดูว่า โอเคการนั่ง Business Class มันได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อุตส่าห์2 ปีได้เดินทางไป UK ครั้งหนึ่งนะ ไม่ได้ถ่ายเลยค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวขากลับอาจจะได้ถ่ายให้ดูนะคะ โอเค
Daddy, you are pretty insane now.
And two Coke with no sugar.
I would like that too. Oh, share with me.
That'll do. How much is that? It's more than 30, is it?
Can I have your bag for a switch?
Thank you for waiting. We now like to invite families traveling with small children to board through the left economy lane to gate lounge 57. First and business class customers, Emirates Skywards and Qantas Platinum, Gold and Silver members may board at their leisure through the right priority lanes. We thank you for choosing Emirates and wish you a very pleasant and comfortable journey.
Hi, how are you? Thank you. Your name is Yada? Okay, you stand here on your side.
Miss Duganti, how are you? Second
Go that way, Yada. Just wait for me.
Welcome back. Thank you.
What number is it?
We are, I don't know.
11, 11. Go to 11.
Oh, we'll come round with that. Yeah, come on, come on. How are you?
Morning. How can this thing turn into a bed?
Not now, when the plane going up, right?
Oh. Hey. No seatbelt.
Yes, have seat belt behind you.
Oh. I can't put it on. Yeah, but I put it on the. Wait. Oh, wait. Yeah, that's too big. You get me in. Man, I'm so excited. When I get back. When I get back home, I might just play it after. Might play after we get home.
You like to have something to drink for you?
Yes, we do. Would you like to have one? Yes.
You like to have something to drink?
Yeah.
Yeah, so what? Have orange juice, you like?
Yeah. Orange juice, please.
Excellent. Enjoy, please.
Thank you.
Now for your luggage and Russia, we have fresh squeezed orange juice. I don't have my service better actually.
I know what happened.
Play Shop Mulan so much. I believe Daddy gave me Mario Golf.
ตอนนี้เครื่องยังไม่ขึ้น เครื่องยังไม่ขึ้นนะคะทุกคนแต่ว่าโอ้โห แบบคืออะไรอ่ะ พนักงานบริการอ่ะ เดินให้วุ่นเลยอ่ะ เดี๋ยวเสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟไวน์ เสิร์ฟเมนูอาหารนะคะ เนี่ยเมนูอาหารเมื่อกี้เอาให้ดูแล้วเนาะแบบ มีอะไรอ่ะ มีเครื่องดื่มแบบ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มแนวนอนแอลกอฮอล์กาแฟ ชา อาหารก็มีตั้งแต่อาหารเช้า อาหารเที่ยงนะคะ แล้วก็เอาอันนี้มาแจกด้วยเนี่ยเดินมาอีกแล้ว เดินมาอีกแล้ว Yeah, thank you. เนี่ย towel นะคะ เช็ดไม้เช็ดมือเนาะ แป๊บนึงแป๊บนึง Yep. ให้เราเช็ดมือเนาะ ก็มาเปิดดูกันเนาะ เดี๋ยวพามาเปิดดูนะคะ ทุกคนว่าข้างในนี่คืออะไรนะ จริงๆมันก็เป็นพวกแปรงสีฟันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย เนี่ย โคโลน แปรงสีฟันคือของจำเป็นที่เราต้องใช้บนเครื่องนะ เห็นไหม พวกหวีพวกอะไรเนี่ย เนี่ยที่บ้านนะ มีหวีแบบนี้เยอะมากทุกคน นะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ก็เดี๋ยวดูอันนี้ เหมือนกันค่ะ เหมือนกันเดะเลย 2 เซตนะ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนเครื่องที่ดูไบ แต่ว่าที่ดูไบเดี๋ยวเขาก็แจกอีกนะ ไม่รู้เขาแจกทำไมเยอะแยะ <laughs> นี่แป๊บแป๊บหนึ่งเดินมาอีกแล้ว เดี๋ยวเดินมาเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟไวน์ <coughs> ปกติอะเวลาเคยเห็นคนรีวิวนั่ง
Oh no.
Business Class ไหมคะ เขาต้องดื่มแชมเปญเนาะ เดี๋ยวเราลองสั่งแชมเปญมาดื่มกันเอาไหม <chuckles> เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวสั่งให้ดูเนาะ
More spice.
ทุกคน รู้แล้วว่าทำไมเครื่องไม่ออกสักทีนะคะ ก็ว่าอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเครื่องมันนานออกจังวะ ลืมไปว่าตัวเองคือ Emirates อะมันมีสองชั้น ทุกคนนึกออกไหม เป็นเครื่องบินลำใหญ่สองชั้น ข้างบนกับข้างล่างนะ เหมือนรถบัสที่สองชั้นนะคะ ข้างบนกับข้างล่าง แล้วเรามา Business Class ใช่ไหม เราได้ขึ้นเครื่องก่อนนะคะ ก็คือเขาต่อแถวกันยาวเลย แต่จะมีหนึ่งแถวพิเศษสำหรับ Business Class ใช่ไหม ก็คือเราขึ้นมาเร็ว คนที่อยู่ข้างล่าง ชั้นที่อยู่ข้างล่างนะคะ เขาเพิ่งจะได้ขึ้น เมื่อกี้ได้ยินเสียงเนี่ย ได้ยินเสียงอยู่ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างพื้นตรงเนี้ย ก็คือเป็นข้างล่างของชั้นทั่วไปอะเนาะ เขาเพิ่งเก็บกระเป๋ากันได้ยินเสียงกุกกักกุกกักกุกกักคือแบบคือมันเป็นเสียงที่เขาเปิดอย่างเงี้ย เออเปิดเก็บกระเป๋าอะแล้วมันกระทุ้งขึ้นมาข้างบนนะคะเราก็ โอ้สงสัยเขาเพิ่งขึ้นเครื่องเราก็ว่าทำไมเครื่องมันออกช้า มันไม่ได้ออกช้านะคะ โอเค เราก็คงต้องรออีกพักหนึ่งเลยแหละกว่าเครื่องจะออกนะคะ ทุกคนเนาะยาดาดูหนังไปครึ่งเรื่องแล้วเนี่ย <chuckles> ดี อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้นั่ง Emirates นะคะ คือ Emirates มันจะเป็นแบบเนี้ยหนึ่งแถวมีสี่ที่นั่งนะคะ มีริมหน้าต่างหนึ่งคน แล้วก็ตรงกลางแถวเราสองคน แล้วก็ฝั่ง daddy หนึ่งคนก็เป็นสี่นะคะ แต่ถ้าจำไม่ผิดนะ Singapore Airlines อะหกคนนะคะ ก็คือมันจะเล็กกว่า หรือเขาจัดที่นั่งยังไงก็ไม่รู้แหละ แต่รู้แต่ว่ามันเฉียงเฉียงอ่ะ มันนั่งได้หกมันนั่งได้ห้าคนหรือเปล่าจำไม่ได้เนอะอันนี้สี่เออ โอเคนะคะ เดี๋ยวขากลับไม่รู้ว่าได้ขึ้นสายการบินไหน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้แบบว่าพนักงานเดินบริการตลอดเลยอะเดินบริการตลอดเวลาเลยเดินเวียนไปเวียนมา เอาอะไรไหมเอาอะไรไหมเดี๋ยวเอานู่นมาเสิร์ฟเดี๋ยวเอานี่มาเสิร์ฟนะคะ จนเต็มไปหมดแล้วเนี่ย นะเดิน เดินเยอะมากอะ
Which way? Which way?
ลุกก่อนลูก ยาดาต้องลุกก่อน ยาดา Come on ยาดา
You don't know how to play Mario Kart. So cool. You know, my shop sauce.
ไม่ชอบก็ไม่ต้องกินอันนั้นค่ะ มันเป็นกินอันนั้น
My shop the okay. These pancakes are good. I don't like croissant.
17 ชั่วโมงใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคนเหลืออีกประมาณแบบ 10 นาทีก็จะถึงดูไบแล้วนะคะ
My hand.
ไม่ค่อยได้ถ่ายยาดานะทุกคนเพราะว่า กลิ้งไปกลิ้งมาแบบ นั่งก็แล้วยืนก็แล้วไปเล้าก็แล้วไม่ถึงสักที <laughs> เดี๋ยวไปพักที่ดูไบก่อนค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปต่อเครื่องกันอีกเนาะเดินทางไกลมากเลยค่ะทุกคน
My ear hurt.
I know, I know.
Does yours?
Yeah. เอาภาพบรรยากาศบนเครื่องของสายการบินอาหรับเอมิเรตส์มาให้ชมนะคะ แล้วก็เราก็ไม่แน่ใจว่าสายการบินอาหรับนี้เป็นสายการบินเดียวที่มีเล้าแบบนี้นะคะ ก็คือเหมือนเป็นบาร์เบียร์เล็กๆอะค่ะ เสิร์ฟไวน์ เสิร์ฟแชมเปญ เสิร์ฟเครื่องดื่ม เสิร์ฟค็อกเทลนะคะ เราก็ เหมือนกับว่าเดินเดินออกมาจากที่นั่งได้นะคะ ก็ไม่เมื่อยมากนะคะ แต่ว่าการเดินทางรอบนี้มัน 17 ชั่วโมงค่ะ ยังไงก็เมื่อยอยู่ดีนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรให้ทุกคนมากนะคะ เพราะว่ามันนั่งแล้วก็นอน กินนอนเดินไปเล้านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะหนักไปทางกิน เพราะว่า 17 ชั่วโมง เสิร์ฟอาหารเช้ากลางวันเย็นเที่ยง นี่แหละค่ะ ก็เลยเอาภาพบรรยากาศนี่ก็นอนหลับสบายเลยค่ะทุกคน พวกเรายังต้องไปต่อเครื่องที่ดูไบนะคะ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ให้ยาดาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ